นี่ค่ะพบกับแม่ดากุกเกาะนะคะ วันนี้น้องนาเดียจะดูแลน้องนะคะช่วยดูแลน้องนะคะ คุณยายกำลังจะกินข้าวค่ะ ข้าวบ่
อันนั้นล่ะ มีแกะบ่มึงเลยแกะ
แล้วกินข้าวเสียก่อน
หึ
แกะโลด
แกรถบ่
โน่
น้องนาเดียดูแลน้องเด้อ
ตั้งเชื้อเป็นตา กินข้าว
เอาน้องนอนต่ำลงมาหันนะลูก
มันมีตำมันกะลูกคือเก่า
เอาบอกเอามันมีต่ำก็มีต่ำจ้ะ
รู้รู้รู้ไม่หรอกไม่หรอก ไม่หรอกไปเท่าละ
น้องนาเดียก็ช่วยดูแลน้องนะคะ
ไปเอามา
นี่นะคะกกล่องนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ส่งมาให้ น้องชายนะคะ
จากบุรีรัมย์
เป็นใครเนาะ จากสิเลยบอก
บุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์บอก
คุณครูอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
โอ้ยมันมืด คุณครูอยู่บุรีรัมย์
แกะอะไร
เอาน้องนาเดียจะเป็นคนแกะบ่หรือคุณยายจะเป็นคนแกะ
นี่
นี่แกะพวกแกะก็ได้แกะลูก
เอามาทานไหม
แกะไม่เป็นมาดิ
เอาแกะดีๆลูกแกะดีๆเอาให้ยายแกะก็ได้ลูกมีอะไรแกะก็แกะ
เหี่ยวมากกันละแกะจับจู่เห็นว่าแกะ
แค่รถนี้เอากรรไกรนะแกละ
ดึงเอาเลย
อืม
หาบนกล่อง
แล้วมาดูกันนะคะว่า
มีดกันในเนี่ย
จะมีอะไรข้างในนะคะ
ถ่ายภาพไว้แล้วบน ที่อยู่บนน่ะ
มันอันนั้นมันไม่ค่อยเห็น มันบังเนาะดำเนาะ
แกะเลยบอก โอ้ยมันก็กับอยู่นี่กันเนาะ
โลคัตเตอร์
โอ้ กรรไกรนี่มีแค่อันเดียวแล้ว เอาไว้เชะเนี่ย เจ้าคนผิดอันมันมีอย่างนี้
นี่นะคะคุณยายก็
อันที่สอง
กำลังจะกินข้าวแต่ว่าจะดูของก่อนนะคะ จะแกะกล่องก่อนนะคะ
แล้วไม่เห็นกันไหน
นี่นะคะ
ไม่ต้องเห็นกันไหน แม่เป็นพ่อเจ้าไปที่นี้
เอาไม่เอา
มีอะไร โอ้โหมีแคบมีหมูกรอบ
แคบหมู
เรียกอันนี้มันเผ็ดดิ
หมู กรอบแล้วก็ มีแต่แคบหมูทั้งนั้นเลยนะคะนี่
แคบหมู มันมีรสเลยเผ็ดกับของเขาเอามา
กับรสนี้ อันนี้
ไม่จะได้กินรสเดียวมันไม่เผ็ด
มันเขา
อันนี้หมูกรอบเนาะ อันนี้หมูหยอง โอ้โหนะคะ
เอาเรื่องจริงเอามาเอาสิ
นี่แต่หมูทั้งนั้นเลยนะคะนี่
เออ
หมูกรอบหมูหยอง
เอามาเขากินเขาเป็นแย่งของเรา
โอ้โหคง
เอา
จะกินไปได้หลาย หลายเดือนนะคะ นี่มีแต่หมูทั้งนั้นเลยนะคะ กับข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ
เออดีกะ
ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เข็มยิงโดน
ที่ส่ง กับข้าวมาให้นะคะ
มันเอาเฮามุมละได้ทำนั้นละเดี๋ยว
เอ้า
มาอีมันหมดแล้วบอก
น้องนาเดียก็จะอุ้มน้องนะคะ
ที่เด็กก็เอาละแม่ค้อนเขาหลานแม่อันนู้นเลยมา
อืมอย่าง
ที่ว่าเลือกเอา
เอาคุณยายจะกินตอนนี้อยู่บ่
นี่แหละ
รสเผ็ด
อันนี้รสเผ็ดบ่
นี่
เอารสจืดให้ยาย
เจ้าน่ะเอาเลือกเอาดอกเดเจ้าเลือกเอาน่ะ เจ้าได้นุ่มน้อยน่ะ
เอาแล้วอันซื้อเขาเดสอะ
ไม่ต้องเอ่ย
ไม่ต้องเอ่ยบ่ เขาไม่ประสงค์จะออกนามบ่
จ้ะ บอกค้อนไม่ได้เห็นชูเขาบอก บอกค้อน
ตกแต่ง
ไม่เยอะเอ่ยซื้อข่าวนะยาย
เขาไม่ให้เอ่ยชื่อเขาไม่ประสงค์จะออกนาม
ไฟช็อตไฟช็อต เดี๋ยวจะกินอันนี้
อ่ะ โอ้เจ้าก็จะได้เลยลูกเอา
อ่ะขอบคุณเขาหน่อยยาย
หืม
แย่แล้ว
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหน่อย อวยพรให้เขาหน่อย
ผู้ใหญ่อันลูกนี้บอก
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งของมาให้
โอ้ อาสาธุขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีใช้ช่งของมาเฮอนะพระคุณเขาได้คุณหลายๆเด้อได้บุญหลายๆขอบคุณบุญกว้างเขาได้บุญหลายเลยล้นพลมีหนูโชคดอเขาโชคเฮาหลังเฮือนกองโชคเฮาหลังเรากองกลาง โหโหหังโหมี โหกว้างโหขวางโหหังโหมีโหได้รับได้ดี คนได้ส่งของให้คนไม่ดี
อ่ะ ขอบคุณเขาหน่อย
อืม
โอ้ยมืดไปได้
ขอบพระคุณครับคุณครู ผู้ใจดีนะครับขอบพระคุณมาก
มืดไปได้ไฟกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเถอะมันเลยมาจากคนมา
เมื่อจะยากครับ
เอาขอบคุณเขาแล้วบ่
ขอให้ท่านจงมีความสุขความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
ได้ยินบ่ เอาคนมาเอาของเขานี่
มันไม่เห็นนะพอในมืดไปละ
มันกินสองคำยังไงยังสองสี่
มือก็ยาก
เอาขอบคุณไหมเนาะ
คนรอก็มีจะออกกองกันเนาะ
โอ้ยโน อันนี้ไม่ชักหยา
ขอบพระคุณละ
ใหญ่พันยาเว้าดังเลย
โหล่เขาเลยถึงจะทำกอง
เจ้าพันยาเว้าดังเลยไหมถ่ายคลิปอยู่เจ้าพัดเว้าดัง ดัง
มันเฮามันบอก
เฮาหมดล่ะ
อ่ะเอามองเอาเฮาสิ
หนึ่ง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 
นี่นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
หนึ่ง
มามา ขอบคุณหลายๆอ่ะ อันนี้ มันกินนะส่งข้าวนะเออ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 
มนต์ดำก็ยากจะได้คลิปกัน
มีหนังเขาอยู่นะมันเลยไป
ก็เลยมีล้มมือล้มใจ
มันยันเขามือปะ เอาเอาเฮาคนนี้
เมื่อ คือเดียวนั่นละปัญหา
เอาลูกเอาเฮาคนนี้
บอกมันก็ยากใช่ไหม
เอาหมดคำมาละมัน
อ่ากินขนม
เอาหัวมันมันยุบเอา มันยุบเฮาอุ้มเฮาเหรอสองคำ
อ่ะ
มันยุบเอามือมันน่ะ ถอย
บุญกุศลในครั้งนี้นะคะแม่ดาขออวยพรให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ จงมีแต่ ความสุขความเจริญขอให้สุขภาพร่างกาย
เออมีความสุข
มันตกอยู่ในระบายชิเลย
แข็งแรงนะวะนะคะ
ความสำบาย
ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆหรือว่าจะค้าขายหมูนี่ก็ขอให้ร่ำรวยขอให้เฮงๆนะคะ
ไปทางอื่นเหมาะยุมันไปยืน
ขอให้เจริญเจริญนะคะ
นี่เย็บตีนมัน
เอาทำเลยเฮ้ยจะเลยจะเลย เปล่านะเอาเอาเอา
ก็มันกินอันนี้นี่เว้ย
ยายได้อวยพรให้เขาไหมเอ้า เอาอวยพรให้ให้เขาร่ำรวย
อ้าว สาธุผู้จงของมาเฮอนะ
อ่า เปิดกล้องกันนะ
ขอให้ผลล้ำโลยขอให้ผลโชคผลหมานเอสผูกให้มันได้ ตามจือคือคืออยู่ได้ผูกก็คืออยู่ได้ผูกก็ได้อันนั้นคืออยู่ได้เงินก็เงินไหลน่องก็ได้ทองก็ทองไหลมากคือน้ำของไหลนิ้งกินยาเฮาบกจกยาแห้งขอบคุณบุญกว้างเด้อ ผู้ก้าวหน้าเจริญอายุมันยืนร้อยเอ็ดพันภาษาพุ่นละอ้าว
ถึงแม้นค้าขายอันหมูกรอบนี้ก็ขอให้ได้ขายดิบขายดีให้ร่ำรวยร่ำรวย
บอกเพิ่นเป็นแม่ค้าขายหมูกรอบบ่
เอาเห็นส่งอันนี้มาเฮ้ยคืออย่างละ
เอออ้าวเพิ่นเป็นแม่ค้าขายหมูกรอบกับเขา
ทำธุรกิจอันนี้
ได้ขายเฮาได้ดับได้ดีเฮาเขามาซื้อเพิ่นน่ะเฮาหลำเฮาโลยเฮาเขาลังไหลมาซื้อเด้
เห็นทำธุรกิจอันนี้ก็ขอ
อ
เพิ่นเป็นคุณครูนะเป็นคุณครู
เฮ้อ เป็นคุณครูบ่
เป็นคุณครูแต่งานอดิเรกเพิ่นก็เลยลาเขา
อืมนั่นแหละขอให้ธุรกิจนี้เจริญรุ่งเรือง
ขายของออนไลน์นี่นะ
เออขอให้เจริญเจริญขึ้นไปเด้อเฮากวางเฮาขวางเฮา
ขอให้ได้คนสั่งมีขาดสาย
หังเฮามีเฮาเป็นมหาเศรษฐีพุ่นล่ะสาธุย่อเสือเกาเท้าเสือหัว อันนี้นี่ เนี่ยลูกมันเมียมาแล้วเนาะ เอาเลือกเอามาแสนเท่ากัน
หืม ไว้ให้เจ้ากินเจ้าแห้งหาไม่ได้
โอ้ยเลือกเอาลูก อีดีนะเอาสองห่อโห ใหญ่นี่เขา
กูกำลังกินซอฟ
นี่นะคะ น้องนาเดียก็จะช่วยดูแลน้องนะคะ เพราะว่า แม่เขานะคะกำลังจะทำกับข้าวนะคะ เพื่อที่จะไปป้อนพ่อนะคะ เพื่อที่จะไป ตอนนี้กำลังตำส้มตำนะคะ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีส่งหมูกรอบมาให้นะคะ ก็จะตำส้มตำแล้วก็ หมูกรอบนี่แหละค่ะ เป็นกับข้าวมื้อเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าไม่มาช่วยนะคะ พ่อก็นอนรอกินข้าวอยู่นะคะ ยายก็กำลังกินอยู่นะคะ ยายก็กำลังกินข้าวอยู่นะคะ พ่อก็นอนอ้าปากอยู่แบบนี้แหละค่ะ นอนรอกินอย่างเดียวนะคะ คุณยายก็กินข้าวอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ